สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ พิชาค่ะ มาพบกับพวกเราในรายการ Love Skin Love Vlog
Love Skin Love Love ปรบมือ เอฟเฟกต์ขึ้น เอฟเฟกต์ขึ้น วันนี้
เธอ
อะไร
เธอกลับมาแล้ว
เออ ฉันกลับมาแล้ว ฉันไปฉันไปไถนามา
เธอให้ฉันพูดเป็นบ้าคลิปเท่านั้นพูดคนเดียวตั้งนานนะ
ก็ดีนี่
ดียังไงกูไม่มีใครคุยด้วยโอเค
เข้าเรื่องเลยไหม
เอาวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำให้เพื่อนๆฟังคะคุณพี่
วันนี้ จินไน
จินนาย
ชื่อฟังดูแล้วก็แบบทุกคนอยากสนใจแล้ว เฮ้ยจินไนคืออะไรจินไนคืออะไรอะดูซะจินไนคืออย่างนี้
ใช่ <laughs> เฮ้ยไม่แต่คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมจินนายต้องมีสองสีอ่ะมันดูยากไม่ยากค่ะ
เออ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังว่าจินนายตัวนี้กับจินนายตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรอ่ะเริ่มจากเธอก่อนเลยฉันให้เกียรติผู้อาวุโสก่อน
แตกต่างกันยังไง อืม เหรอ ไหนตอนแรกที่ตกลงกันไว้เธอจะพูดก่อนไม่ใช่เหรอ
ฉันว่าอย่างนั้นเหรอ
อืม
ก็ได้ <laughs> โอเคอ่ะ วันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยที่จะมาพูดถึงนะคะ ต้องพูดชื่อก่อนเลยว่ามันคือจินนาย Go L Glutathione Moist Whitening Lotion เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น บี บี ทาผิวค่ะ สองสูตรนี้ต่างกันตรงที่ตัวนี้นะคะ มันจะมีแบบว่า shimmer
Glitter เออ shimmer โอเค
เขาเรียก shimmer shimmer เนี่ยมันจะละเอียดกว่า
shimmer shimmer
glitter ค่ะคุณพี่
เอาจริงเหรอ
yeah
อันนี้คือความรู้ใหม่ความรู้ใหม่นะคะหรือว่าหรือว่าทุกคนรู้
อ่ะจริง คือ กากเพชรเนี่ยมันจะละเอียดมาก มันจะไม่เหมือน glitter glitter คือมันจะแบบเม็ดใหญ่ๆใช่ปะแต่อันนี้เนี่ยคือมันจะแบบไม่เห็นเลยว่าเป็นเม็ดกากเพชร
อืม
จะรู้สึกแค่ว่าแบบ เฮ้ยทำไมผิวเธอมันดูเปล่งปลั่งระยิบระยับเป็นเมียเอ็ดเวิร์ดอีกแล้วไง
แสดงว่าต้องเหมาะทาไปตอนกลางคืนอะ
ใช่ แต่ฉันว่าอันเนี้ยกลางวันก็ได้นะ
เออไปเที่ยวตึงๆ
เพราะมันละเอียดมากอะออกไฟออกแดดแล้วแบบ
เอ้ยไม่ฉันจะบอกว่า เคยทาเคยทาตอนไปนี่ไง
วิงวัง
เคยทาตอนรับปริญญา ทุกคนแบบตกใจมากว่าแบบเฮ้ยทำไมกันตะเธอขาวจังเลย
จริงเหรอ
เออ ฉันก็เลยไม่บอกทุกคนว่าฉันทาครีมตอนนั้นอะทุกคนเลยคิดว่าฉันขาวจริงๆนะ
เฮ้ย
ฉันพูดเรื่องจริง
กักว่ะ
เฮ้ยจริงๆทุกแบบขณะพี่ตากล้องเลยตกใจว่าเฮ้ยทำไมแบบน้องพลอยขาวจังอะตอนแรกพี่เห็นพี่ตกใจเลยอะหนูอยากจะบอกเลยว่าเคล็ดลับหนูคืออันนี้ เออ
นี่พอพอวิดีโอนี้เสร็จนะ เธอส่งไปให้พี่ตากล้องเลยนะ เผื่อเขาจะซื้อให้แฟนเขาใช้
ไม่ ฉันว่าหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ไปทุกคนที่จะรับปริญญาทุกคนจะต้องแห่มาซื้อตัวนี้ คือจะบอกว่ามันเลิศเฟอร์ ผู้ชายจะแบบมองกันเป็นตาเดียวว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนั้นขาวจัง
ใช่ ใช่ มาคือเธอจะรู้สึกแบบมีออร่าดึงดูดสายตาทุกคนให้มามองที่เธอใช่ปะ
มันคือการแบบ เออ ถูกต้องถูกต้อง
เบลล่าก็เบลล่าเถอะ มาเจอกันตะสวอนก่อน
เออเจอเจอจินไนเข้าไปเป็นยังไงล่ะ
คือตัวนี้เนี่ยนะ อยากจะบอกว่ามันไม่ได้แค่เป็น บี บี ทาผิวอย่างเดียว
อือฮึ
มันยังรวมไปถึงมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ที่ช่วยป้องกันแสงแดดด้วย